กรรมมีคู่รักแต่กลับไม่มีลูก สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ เคยทำร้ายลูกของสัตว์อื่น หรือพรากลูกสัตว์มาจากพ่อแม่ของมัน อาจเคยข่มเหงรังแกหรือฆ่าลูกของคนอื่น แต่ถ้าในกรณีที่มีลูกช้าอาจยังไม่ทราบว่า เราเคยได้ฆ่าชีวิตลูกผู้อื่นหรือไม่ในอดีตชาติ อาจเป็นเพียงบาปที่ไปพรากลูกผู้อื่น หรือกีดกันไม่ให้ลูกต้องพบกับพ่อแม่ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ลดกรรมด้วยการถือศีลกินเจ 7 วันในทุกๆ เดือน และให้เน้นการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะโดนฆ่าเอามาปล่อยเสีย และทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ หรือมูลนิธิเด็กอ่อนเด็กกำพร้าเด็กถูกทอดทิ้ง เป็นต้น หากต้องการเร่งบุญให้ถือศีลแปดเป็นเพศพรหมจรรย์ และกินอาหารผักเป็นนิจ ละเว้นการตัดชีวิตสัตว์เพื่อนำมาทำเป็นอาหารเสีย หากในปัจจุบันชาติไม่สามารถมีลูกสืบสกุลได้แล้ว บุญจะหนุนนำไปอีกชาติหนึ่ง หากท่านยังมีอายุไม่มาก ให้แก้กรรมโดยทำบันทึกความดีขึ้นมา